อาจจะมีร้อนๆบ้าง อาจจะมีจักรแล้เปียกบ้าง แต่ไม่เหนื่อยครับ ถ้าร้อนไม่ร้อนเมื่อเช้านี่ไม่ร้อนแล้ว รู้สึกอากาศมันหนาวๆ
ตัวนี้แหวกแขนอีกวะคะ
อะไรนะครับ เสื้อเมื่อวานดีมาก ก็ถ้าใครชอบไอเดียลองไปตัดบ้างก็ได้ อะไรนะ
แล้ววันนี้อะคะ
วันนี้แหวก
วันนี้แหวกปะคะ
วันนี้เป็นแขนนี่แขนทำปกติ
โอ้
โหให้ซักเสื้อบ้างเถอะ เมื่อวานเปียกมากเลยเสื้อ
พี่มิว
ซิงเกิล2ครับซิงเกิล2ก็รอพี่เบนซ์อยู่เหมือนเดิมครับผม
พี่มิวเต้นไหมคะ ซิงเกิลสองเต้นไหม
อาจจะมีโยกโยกแล้วกันโยกโยก โยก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 อาจจะมีโยกโยกนะซิงเกิล2ต้องไปฝึกกันด้วยนะครับทุกคน sample ก่อน เพลงยังไม่เสร็จเลย เราจะเอาอันไหนไปคิดท่าเต้นเนี่ย ต้องรอพี่เบนซ์ก่อนกำลังตามพี่เบนซ์อยู่ครับผม มีใครมี IG พี่เบนซ์ไหมครับ
ก็ต้องพี่มิวแล้วล่ะ
ส่งไปตามงานได้นะครับผม IG พี่เบนซ์เหรอครับ ที่ผม IG พี่เบนซ์อะไรอ่ะเบนซ์แล้วก็ตัวเลขสักอย่างหนึ่งอ่ะ เออ00สักอย่างอะไรไม่รู้อ่ะ เมื่อวานผมลง story พี่เบนซ์ไปก็ถ้าใครอยากฟังซิงเกิล2ไวๆนะครับผม ฝาก
ทวงพี่เบนซ์
direct พี่เบนซ์หน่อยว่า อยากฟังซิงเกิล2พี่มิวแล้วพี่เบนซ์อย่าเพิ่งอินดี้มากเลยครับ ส่งมาให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย เมื่อวานเลยครับ รีวิวเมื่อวานเหรอผมว่าต้องให้ทุกคนรีวิวเมื่อวานเป็นยังไงบ้างครับผม
สนุก
สนุกไหมเมื่อวาน โหดีใจดีใจมากๆเลยครับผม เยี่ยมจริงๆไม่ได้เราวันนี้เราเสียงดังมากไม่ได้
อยู่เวทีเละเท่มากอ่ะ
ก็เล่าให้ฟังไปแล้วว่า เพลง คนที่คุณก็รู้ว่าใครขอพี่แตมไป แต่พี่แตมก็น่ารักมากคือไม่ได้ใส่ไปใน playlist เขาเพราะว่าแบบเหมือนบอกเขาว่าขอเล่นเพลงนี้ได้ไหมครับอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าเล่นเลยเล่นเลยแล้วเขาก็เล่นเพลงอื่นให้ พี่แตมคือน่ารักมากๆส่วนเพลงอื่นๆก็ที่เลือกมาคือรู้สึกว่าอยากได้เพลงที่ทุกคนสามารถสนุกไปได้ด้วยกัน อย่างปัญญา ก็ไม่คิดว่าทุกคนจะร้องกันได้นะครับ เพราะแบบบางคนยังเด็กๆอยู่เลย อ๋อ
เพลงเขารีเมคบ่อย
เนี่ยเราก็เด็กๆด้วยกันนี่แหละ นะ <laughs> ชอบเพลงอะไรมากสุดครับเมื่อวาน ฤดูร้อนเหรอนี่ฤดูร้อนชอบอะไรนะครับ ปาฏิหาริย์ ขอบคุณที่รักกัน
ทุกเพลง
แหมรอคำตอบนี้อยู่เลย <laughs> มีเพลงอะไรครับ Season of You เพลงอะไรนะครับ ไม่มีใครชอบเพลง Rooftop เลยเหรอ ต้องให้ เดี๋ยวส้มมาเหรอ อ่า ลูกขอบ ไม่คิดด้วยใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวงาน Cat Expo ก็เดี๋ยวจะมี เขาเรียกว่าไงนะ ก็ จะมีเพลงใหม่ๆขึ้นมาเยอะเลย ก็รอติดตามนะช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับผม แต่แน่นอนว่าจะให้สนุกกว่าเดิม มาสนุกกันนะครับทุกคน เดือนพฤศจิกา งาน Cat Expo มีบัตรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ สุดยอดมากเลยครับผม ตอนนี้ใครเล่นอยู่ วันนี้เหรอครับผม ไม่มาหาทุกคนเฉย
โอ้ย วันนี้คนละมุมเมืองเลยนะพี่มิว
ๆคนละมุมเมืองใช่ไหมครับสามที่
สามจังหวัดเลย
ทุกคนก็เก่งมากๆเลยครับผม เยี่ยมจริงๆ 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 อยากดูงานกับใครบนเวทีเลยครับ ตอนนี้ที่นับได้แล้ว ถ้าอัลบั้มมี 10 เพลง 8 เพลงนี้ featuring แล้วนะ <laughs> ดิวไปทั่วเลย
พี่มิว พี่มิว
ครับผม อ้าวนึกว่าจะถามอะไร
อยู่นี่ พี่มิว
โอ้ยใจเย็น วันนี้
น้อง